สวัสดีครับผมนายเกษมนามต้นทองอุปนายกสมาคม คนที่2และประธานภาคตะวันออกสมาคมไทยบาร์เบอร์ เสริมสวย วันนี้นะครับผมจะมาประชาสัมพันธ์ แจ้งข่าวนะครับให้กับ พี่น้องประชาชน ช่างผมเสริมสวย ทั้งอิสระ ทั้งมีร้านแล้ว ที่ยังไม่ได้เปิดร้านนะครับอยากจะทำความดี ถวายนะครับเป็นพระราชกุศลนะครับ ให้กับสมเด็จพระบรมราชินีนาถสิริกิติ์นะครับ ในวันที่ 11 สิงหาพุทธศักราช 2568 นะครับ สมาคมไทยบาร์เบอร์ นำโดยนายเกรียงไกรเม่นคล้าย หรือว่าอาจารย์นิฐายห่วงนะครับนายกสมาคมไทยบาร์เบอร์และเสริมสวย ครับร่วมกับ นายกเมืองพัทยา และห้าง รอยัลการ์เด้น พลาซ่าพัทยาจังหวัดชลบุรีนะครับ จัดกิจกรรม ตัดผมฟรีทำดีเพื่อแม่นะครับ ขึ้นเป็นครั้งที่1หรือว่าครั้งแรกนะครับ กิจกรรมเริ่มตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 16 นาฬิกานะครับ ประธาน ในพิธีนะครับก็จะเป็นนายกเมืองพัทยานะครับมา มอบโล่เกียรติคุณ นะครับ ให้กับแม่ดีเด่น แม่เป็นคนดีสีของแผ่นดินนะแล้วก็ มอบ ใบประกาศเกียรติคุณนะครับตอบแทนให้กับช่างตัดผมจิตอาสา ที่ไปร่วม กันตัดผมฟรีให้ชาวบ้านนะ พี่น้องประชาชน นะครับในโซนภาคตะวันออกนะครับหรือว่าทั่วประเทศนะครับสามารถไปตัดผมฟรีได้ที่ ชั้นล่างนะครับชั้นที่1นะครับของห้างรอยัลการ์เด้นพัทยานะครับก็จะมี ในห้างก็จะมีเดินเข้าห้างนะครับจะมีลานน้ำพุนะครับแต่น้ำพุวันนั้นจะไม่มีนะครับจะปูด้วยกำมะหยี่นะครับแล้วก็จะมีเวที แสงสีเสียงนะครับจอ LED นะครับ เต็มรูปแบบเลยนะครับ แล้วก็จะขึ้นนะครับโลโก้เป็นแบนเนอร์นะครับของ hair เป็น haircut ฟรีนะครับก็คือตัดผมฟรีทำดีเพื่อแม่นะ แล้วก็ในงานก็จะมีนะครับ โปงลางครับได้รับการสนับสนุนจากสมาคม คนอีสานนะครับมาส่งโปงลางมาแล้วก็จะมีชุมชนมาร่วมกิจกรรมอีกหลายร้อยชีวิตนะครับ สามารถมาตัดผมฟรีได้นะครับตัดผมกับช่างมืออาชีพนะครับแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหา นักเรียนช่างที่ไปร่วมกิจกรรมกันนะครับ ที่แจ้งรายชื่อเข้ามานะครับประมาณไม่น่าจะเกิน100ท่านนะ หรือ100ช่างนะครับมาจากสายของอาจารย์เอกนะครับ อาจารย์เอกนะครับ เอกนนท์เงินสะพัดนะครับ อยู่ทางสระแก้วนะครับแจ้งมาว่าจะขนนะครับช่างตัดผมมา10กว่าท่านนะแล้วก็ มีทางสายของอาจารย์ พิกุลนะครับปัทมนันท์กอกน้อยนะครับ แจ้งมา1รถตู้นะ ก็20คนแล้วนะครับแล้วก็มาทางสายของอาจารย์ท็อป นะครับ ของอาจารย์ท็อปนะครับ หรือว่าอาจารย์ธนัทสร้อยใสนะอาจารย์ท็อปชิโนบุนะแจ้งมาว่า20คนนะช่างตัดผมนะครับแล้วก็สายของโรงเรียนเสริมสวยจุฑามาศนะครับ โรงเรียนเสริมสวยของอาจารย์พิกุลนะครับหรือว่าแม่ร้อยนะครับก็จะรวมพลังกันมาสองในสายของอาจารย์อ่อนนะหรือว่าวาสนาหอมมาดีนะครับก็มาอีก10นะครับก็ช่างตัดผมจิตอาสาที่ลงทะเบียนผ่านออนไลน์เข้ามาอีกประมาณ10กว่าท่านนะครับ ก็ในภายในงานนะครับทาง สมาคมไทยเบอร์นะครับก็ได้ขอสปอนเซอร์นะครับจากแบรนด์ต่างๆนะครับแบรนด์ดังๆเลยนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ของฟาเกอร์นะครับก็ยืนยันว่าจะมีเอี้ยมหรือว่าผ้าคลุมตัดผมนะครับมา แจกให้กับช่างตัดผมจิตอาสานะ50 ชุดนะ แล้วก็ยังรอแบรนด์อื่นๆแล้วสปอนเซอร์ ภาคเอกชนอีกหลายๆแบรนด์นะตอนนี้ช่างใหญ่ยังไม่กล้ายืนยันนะขอให้เห็นสินค้าก่อนถึงจะรู้ว่ามันมีจำนวนเท่าไหร่แต่ว่า1ได้ใบประกาศ หรือว่าใบประกาศนียบัตรได้รับแน่นอนจากนายกเมืองพัทยา นะครับหรือว่านายก สมาคมไทยบาร์เบอร์และเสริมสวยนะครับ แล้วก็ ในใบ ประกาศเกียรติคุณนะครับจะมี โลโก้ของสมาคมไทยบาร์เบอร์ และเสริมสวย แล้วก็โลโก้ของเมืองพัทยา และก็โลโก้ของอะไร ห้างรอยัลการ์เด้นพลาซ่าพัทยา จังหวัดชลบุรี ใบนี้จะมี3โลโก้นะครับออกแบบสวยๆนะครับ อาจารย์ดิวนะครับหรือว่าอาทิตย์รอบคอบหรือว่าอาทิตย์ณอยุธยานะครับอาจารย์ท่านจะเก่งเรื่อง การออกแบบนะครับดีไซน์ ไม่ว่าจะเป็นโลโก้เกียรติคุณหรือว่าใบประกาศเกียรติคุณนะครับจะมีลายเซ็นของนายกสมาคมนายกเมืองพัทยานะครับผู้บริหารห้างรอยัลการ์เด้นครับเซ็นให้สวยๆนะครับแล้วก็ขึ้นรับ บนเวทีแล้วก็มีช่างภาพนะครับถ่ายภาพสวยๆให้เอาไปติดหน้าร้านเอาไปติดในร้านภายในร้านนะครับ เพื่อเชิดชูเกียรติให้กับตัวเองเป็นศรีแก่ตระกูลของเรานะครับสำหรับช่างตัดผมจิตอาสานะครับต้องการจะ ลงทะเบียนนะครับก็สามารถ Line add เข้ามาได้นะที่ at sign นำหน้านะ Line add นะครับ TBA 2นะครับหรือจะโทรติดต่อลงทะเบียนโดยตรงกับช่างใหญ่ก็ได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ 084 7055 722 และอีกเบอร์นะครับ 092 530 2487 นะครับตอนนี้กำลังประชุมกันอยู่ว่าถ้า เราเรียบร้อยเรื่องใบประกาศนียบัตรโล่เกียรติคุณอาจจะมีเสื้อจำหน่ายนะครับเสื้อของสมาคม ไทยบาร์เบอร์เสริมสวยภาคตะวันออกนะกำลังออกแบบอยู่นะครับว่ามันจะทันกับงานนี้ไหมนะครับ ยังไงก็แล้วแต่นะครับก็ขอให้มาร่วมงานกันเยอะๆนะครับมาพบมาเจอกันนะครับเพราะว่า ทุกท่านก็บางท่านก็จบจากโรงเรียนเสริมสวยจากสถาบันต่างๆโรงเรียนอื่นๆนะครับยังไม่เคยรู้จักกันรู้จักแต่ในโซเชียลรู้จักแต่ใน Facebook YouTube นะครับก็ให้ไปเจอช่างใหญ่ได้ที่ วันจันทร์ที่11 สิงหาคมครับ2568นะ ตั้งแต่เวลา 10 โมงเช้าถึง 16 นาฬิกานะครับ ไปเจอช่างใหญ่ได้นะครับไปขอถ่ายรูปถ้าช่างใหญ่ยุ่งก็ อย่าเพิ่งขอถ่ายนะเดี๋ยวจะให้ถ่ายทุกคนเลยนะครับหวังว่าทุกท่านคงจะได้ทรงผมสวยแล้วก็มีความสุขกับการ ได้ตัดผมในวันงานนะครับเดี๋ยวช่างใหญ่จะอัปเดตเรื่อยๆว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างมีอะไรบ้างนะโปงลางแน่นอนแล้วก็ที่สำคัญที่ขาดไม่ได้นะครับอาจารย์ตั้มแชมป์ผมโลกปี 2012 นะ หรือว่าอาจารย์ สุพันธ์ศรีนุริศนะครับท่านกำลังมาแรงเลยซิงเกิลแรกนะครับในชีวิต เพลงชวนน้องมาซอยนะครับเป็นแนวสไตล์หมอลำโจ๊ะโจ๊ะ ม่วนๆนะครับ แล้วก็มีคุณ ว่าที่ร้อยตรีฐานพัฒน์ทรัพย์สมสกุลนะครับ จะมาเป็นพิธีกรในงานด้วยนะครับคู่กับ อาจารย์บุ้งนะครับคุณชฎาภาชัยเอ็มไทยนะครับอาจารย์บุ้งก็เป็น technician นะครับ เก่งเรื่องสีผมนะแล้วก็คุณลิงก็จะเป็นก๊อปปี้โชว์จากกิ๊กดูสงครามเพลงนะครับเขาฉายาเขาคุณลิงโชว์แปลงนะเขาจะเป็นคนพากย์เสียงสปอตโฆษณาผ่านรถฮอลลีวูดนะครับที่เมืองพัทยาเขาจะวิ่งประชาสัมพันธ์นะครับ วัน6 ชั่วโมงนะครับ จะวิ่งโฆษณากิจกรรมนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ